จะดีไหม ถ้าบ้านของเราเชื่อมต่อกับพื้นที่พักผ่อนอย่างสระว่ายน้ำและcourtyard ได้take view พาโนรามาแบบเต็มตา มาชมโครงการ ELIVA Private Residence พร้อมยกระดับทั้งความหรูหรา และการพักผ่อนอย่างเป็นส่วนตัว ด้วยประตูหน้าต่างคุณภาพสูงจาก TOSTEM ความสวยงามแบบ Quiet Luxury เริ่มต้นตั้งแต่ประตูหน้าบ้านเจียสตาแบบบาน G03 มีช่องแสงแนวตั้ง ให้แสงธรรมชาติส่องผ่าน พร้อมความเป็นส่วนตัว โครงสร้างเหล็กแข็งแรง เคลือบผิวลายไม้ และผ่านการทดสอบมาตรฐานญี่ปุ่น ด้านแรงลมและการกันน้ำ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับบ้านที่ให้ความสำคัญ ทั้งด้านความปลอดภัยและดีไซน์ ส่วนจุดไฮไลท์ของบ้านต้องยกให้ห้องนั่งเล่นที่มี Grand Corner Sliding เป็นประตูบานเลื่อนสองด้านที่เปิดออกโดยไม่มีเสามาบดบัง เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำให้วิวแบบพาโนรามา โดยไม่มีอะไรกั้นสายตา พร้อมรางเลื่อนที่แนบสนิทกับพื้น ช่วยให้เดินเข้าออกได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ห้องทานข้าวก็ให้ความหรูหราและปลอดโปร่งไม่แพ้กันด้วย Folding Door หรือบานเฟียมที่ช่วยเชื่อมต่อกับทางเดินสู่courtyard กลางบ้านได้อย่างลงตัว มาพร้อมยางกันกระแทกบริเวณรอยต่อของบานเฟียม ที่ทำให้ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บจากการพับบาน ด้านดีไซน์ก็ลงตัว เพราะไม่มีบานพับเกะกะสายตา พร้อมฟังก์ชันระบบระบายน้ำที่ป้องกันน้ำล้นเข้าภายในบ้านแม้ฝนตกหนัก ถัดเข้ามาจะเป็นพื้นที่จัดเตรียมอาหาร ถือเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจ ที่โครงการมอบให้ด้วยประตู Airflow Door นวัตกรรมประตูระบายอากาศในห้องครัว เพียงเลื่อนเปิดช่องระบายอากาศ คุณก็สามารถเปิดให้อากาศไหลเวียนได้ แม้ในขณะที่ประตูยังล็อกอยู่ ด้วยประตูหน้าต่างจาก TOSTEM คุณจึงมั่นใจได้ว่า จะได้รับแสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ และสัมผัสได้ถึงการหมุนเวียนของอากาศในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องน้ำ หรือแม้แต่ช่องเปิดอื่น ๆ ภายในบ้าน ELIVA Private Residence และ TOSTEM คือการผสานที่ลงตัว ระหว่างหรูหราอันงดงาม กับเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ที่ช่วยสร้างพื้นที่แห่งความสุขในทุกๆวัน